วันนี้มาเยี่ยมให้กำลังใจชลบเทศบาลมากับคุณลุงหลาย ๆ คนนะคะ ที่ออกพื้นที่ตรวจอย่างเข้มแข็งทำงานมาวันนี้วันที่ 10 ได้ แสดงว่าสำรวจในหูเมื่อเป็นดาวบ้านใดไปมาอยู่ไปมาเขาออกทุกมุม
ใจของฉันจะลืมว่าเราเคยรัก
เออแม่เนาะ
มาแค่
เอ้า
ไหน กลัววัน
ตั้งอยู่นี่ใจโนดมายืนเบิ่งนู่นน่ะ
ไม่ได้พบกันไหม
ชลบ
กลัวฉันจะไม่เสียใจ
ได้ ก็นี่นะ
กลัววันหนึ่งจะหายไปกลัวว่าวันหนึ่งฉันจะลืมว่าฉันเคยรักเธอยังไงกลัวว่าวันหนึ่งใจของฉันจะลืมว่าเราเคยรักกันมาแค่ ไหน กลัววันหนึ่งเธอกลับมาไม่ได้พบกันไหม